สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้เจ๊หนากับพ่อให้ผมลงน้ำ ผมจะได้เดินสายพานในน้ำครับ เมื่อผมลงไปผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย ผมทำให้เจ๊หนากับพ่อเซอร์ไพรส์ผมมากๆ เพราะว่าผมสามารถเดินได้เองสี่ขา แบบไม่ต้องให้ใครจับครับ แค่คุณหมอกับพ่อประคองไว้เฉยๆเอง จริงๆแล้วมันก็เพลินดีนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบความเปียกสักเท่าไหร่อ่ะ แต่ผมดีใจมากๆที่ผมได้กลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ต้องเดินอยู่ในน้ำครับ ผมต้องฝึกกล้ามเนื้อของผมไปก่อน เสร็จแล้วพ่อก็ให้ผมอาบน้ำ อาบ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 น้ำนวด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 ตัว พี่เขาก็นวดนวดตัวให้ผม หลังจากนั้นผมก็มาเป่าแห้งครับ เป่าแห้งเสร็จแล้วผมก็กลับบ้านนอนหลับสบายเลย สวัสดีและขอบคุณพี่ๆที่ให้กำลังใจผมนะครับ บ๊ายบายครับ